หนึ่งนะครับ เรื่องลักษณะของ สังคมไทย ในเนื้อหาของบทเนี่ยเขาก็จะเป็นการเล่าถึง ประวัติความเป็นมาของชนชาติไทยนะฮะแล้วก็เรื่อง เมื่อคนชาติไทยเนี่ยเข้ามาตั้งรกรากอยู่ในบริเวณ ดินแดนที่เรียกว่าเป็นประเทศไทยในขณะนี้นะ มันก็มีการสร้างวัฒนธรรมแล้วก็ พัฒนาอารยธรรมเป็น วัฒนธรรมให้เป็นอารยธรรมแล้วก็มีประเพณีมีเทศกาลต่างๆเป็นชุมชนขึ้นมา ดังนั้นการศึกษาในบทที่หนึ่งเนี่ยเขาจึงพยายามที่จะให้ข้อมูลว่า ลักษณะของสังคมไทยตั้งแต่ดั้งเดิมเนี่ยมาจนถึงปัจจุบันในสมัยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์เนี่ยลักษณะของสังคมไทยจะมีลักษณะอย่างไรนะครับ เบื้องต้นครับลูกศิษย์มันก็จะมีเรื่องของ ความเป็นมาของชนชาติไทยใน การสอบเนี่ยมันก็จะมีการตั้งคำถามว่าคนไทยมาจากไหน ตามที่อาจารย์เคยบรรยายไป ในห้องเรียนเนี่ยเราก็จะเห็นภาพว่าถ้าเราดูแผนที่จริงๆเนี่ยประเทศไทยมันติดกับทางด้านซ้ายมือของลูกศิษย์นะครับ จะเป็นประเทศอินเดียด้านบนเลยเนี่ยตั้งด้านบนตั้งแต่เชียงใหม่ไปเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเป็นจีนนะฮะแล้วก็ ยาวทอดยาวไปเลยนะครับอาณาจักรจีนเนี่ยประเทศจีนเนี่ยจะยาวมาถึงทางด้าน ขวามือของลูกศิษย์เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูเรื่อง ภูมิประเทศ ของ ประเทศเราเนี่ยก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือเราจาก แผนที่เนี่ยนะเป็น ชุมชนหรือว่าเป็นเชื้อชาติอินเดีย นะฮะดังนั้นเนี่ย ลูกศิษย์ลองดูพื้นฐานเนี่ยวิธีการดำเนินชีวิตหรือว่าพื้นฐานทางวัฒนธรรมก็ดี รูปแบบการดำเนินชีวิตต่างๆก็ดีความเชื่อเนี่ยนะมันจะมีอิทธิพลมาจาก อินเดียแล้วก็มีอิทธิพลมาจากจีนเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแม้แต่ในตำราของเราในทฤษฎีของชนชาติไทยเนี่ยเราก็พูดถึงว่าคนไทยมาทางตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะตั้งแต่มณฑลยูนานจุสิบสองจุไทยสิบสองปันนานะครับ มาเรื่อยๆ เอ่อเราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนตัวของ คนในยุคโบราณพันกว่าปีเป็นที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามันมาจากทางตอนใต้ของจีนดังนั้นวัฒนธรรมหรือความเชื่อ รวมไปถึงศาสนานะ ภาษาด้วยนะครับอาหารการกินต่างๆเนี่ยเราก็มีอิทธิพลจากจีนพอสมควรในขณะเดียวกันเนี่ย วัฒนธรรมฮินดูหรือว่าวัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยเราก็มี มีอยู่มาก ดังนั้นเวลาลูกศิษย์เห็นในหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยชนชาติไทยเราก็จะมองเห็นว่าคนคนไทยมาจากไหนไปดูทฤษฎีทั้ง ทั้งห้าทฤษฎีนะ ในห้าทฤษฎีเนี่ยในการออกสอบออกสอบแน่นอนว่าคนไทย มาทางตอนใต้เป็นทฤษฎีของใครนะฮะ การตรวจเลือดอย่างเงี้ยนะครับคริปตันดอทหมอดอทชาวอเมริกันตรวจเลือดแล้วเขาวิเคราะห์ว่าเอ้ยเลือดของคนเอเชียอาคเนย์เนี่ยมันเป็นเลือดกรุ๊ปเดียวกันอย่างเงี้ยหรือบางท่านก็ไปศึกษาดูว่าภาษานะฮะมันใช้ภาษาเดียวกันนะครับในอินโดนีเซียมาเลเซียมาถึงทางตอนใต้ของคนไทยเนี่ยมันใช้ภาษาตระกูลเดียวกันดังนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นเชื้อชาติเดียวกันนะฮะ การวิเคราะห์หรือการสงเคราะห์หรือการสันนิษฐานแบบนี้เราสันนิษฐานในเชิงภูมิศาสตร์นะฮะ ในทางวัฒนธรรมศาสตร์ ในรวมไปถึงการค้าขายด้วยนะฮะการที่มีคนมาค้าขายแล้วก็การค้าขายเนี่ย มีการเชื่อมต่อกันระหว่าง คนที่นับถือศาสนาอย่างหนึ่งนะฮะวัฒนธรรมการเมืองอีกอย่างหนึ่งหรือแม้แต่พูดภาษากันคนละอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะ มาผสมผสานและก็กลายเป็นชนชาติใหม่ขึ้นมาได้ชื่อว่าสยามนะฮะ เมื่อลูกศิษย์ได้ดูว่าความเป็นมาของคนชาติไทยในแต่ละยุคสมัยแล้วก็ไปดูเรื่องของว่าสมัยสุโขทัยนี่ฮะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่พ่อพ่อขุนศรีอินทราทิตย์เป็นต้นมาเนี่ยนะ ท่านรวบรวมอาณาจักรทั้งหมดที่เป็นอาณาจักรเก่าสิบสองอาณาจักรทั้งทางตอนเหนือนะฮะ ทางตอนเหนือล้านนาล้านช้างยางเชียงแสนบางเชียงแสนนะฮะในทางภาคอีสานก็มี เรื่องของโคตรบูรณ์นะฮะ อาณาจักรในนครพนมอย่างเงี้ยนะครับ ทางด้านภาคกลางธราวดีทางตอนใต้มีศรีวิชัยแล้วก็มีอาณาจักรเล็กๆน้อยๆที่อยู่ทางด้านสิบสี่จังหวัดภาคใต้เนี่ยเรียกว่าเป็นสิบสองอาณาจักรนะฮะ เยอะแยะมากมายเลยรวมไปถึงเมืองปัตตานีเมืองอะไรต่างๆนี่นะมาเป็นอาณาจักรเดียวกันและใช้ศูนย์กลางคือที่จังหวัดสุโขทัยปัจจุบันเนี่ยเป็นราชธานี อันนั้นถือว่าในยุคนี้ ยุคเมื่อ ประมาณสักแปดร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่นะเป็นยุคที่มีความสงบเลยเรียกยุคนี้ว่าสุโขทัยนะครับเป็นยุคที่รุ่งเป็นรุ่งอรุณแห่งความสุข อันนั้นก็จะเห็นว่าการเกษตรก็ดี การพาณิชย์ก็ดีการชลประทานก็ดีนะการทำ การการทำฝายเนี่ยการทำแก้มลิงในสมัยสุโขทัยก็เกิดขึ้นมานะครับใครไข้ค้าช้างค้าใครไข้ค้าม้าช้าใครไข้ค้าม้าก็ค้าอย่างเงี้ยนะครับเป็นการค้าเสรีแห่งแรกศาสนาวัฒนธรรม พระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแล้วก็มี การให้โอวาทนะฮะในช่วงวันพระใครมีปัญหาก็มา สั่นกระดิ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็เป็น สองร้อยปีของสุโขทัยที่คนมีความสุขและหลังจากนั้นเนี่ยในสมัยอยุธยาลูกศิษย์ก็ไปดู สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีเนี่ยการแตกแยกกันของ ราชวงศ์ทั้งห้าราชวงศ์ในอยุธยามีราชวงศ์ตั้งแต่อู่ทองนะฮะ มาถึงราชวงศ์สุโขทัยนะครับราชวงศ์ปราสาททองราชวงศ์ บ้านภูหลวงอันนี้นะครับทั้งสี่ห้าราชวงศ์เนี่ยก็มีกษัตริย์ถึงสามสิบสี่พระองค์นะครับสี่ร้อยสิบเจ็ดปี นี่ลูกศิษย์ลองดูนะครับว่าเรื่องของการปกครองนี่มีในยุคนี้มีการเปลี่ยนไปเยอะนะครับจาก พ่อปกครองลูกก็เป็นระบบกษัตริย์นะฮะที่เป็นเทวราชากษัตริย์ทรงเป็นสมมุติเทพซึ่งได้รับอิทธิพลมาจาก ความเชื่อทางศาสนาของฮินดูนะครับ ราชสำนักก็รับเอาศาสนาฮินดูมาอยู่ในสำนักพระราชวังนะครับเป็นผู้ทำพิธีต่างๆที่สำคัญนะครับ ในในยุคนี้นะครับก็มี ความเจริญรุ่งเรืองในสมัยอยุธยาตอนต้นตอนกลางและตอนปลายนี่ก็มีการ ติดต่อกับประเทศยุโรปหรือนานาประเทศมากขึ้นลูกศิษย์ลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลอย่างเช่นสเปนโปรตุเกสนะครับหรือ อังกฤษต่างๆฝรั่งเศสเนี่ยเราก็ได้รับอิทธิพลโดยเฉพาะในช่วง มา ในในช่วงที่จะ อยุธยานะฮะ มีการเสียกรุงให้กับพม่านะครับ แล้วก็ต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมา กอบกู้อิสราชได้เอกราชได้ก็สร้างอาณาจักรธนบุรีขึ้นมา ยี่สิบสอง ปีแล้วก็ย้ายมาที่รัตนโกสินทร์นะครับในช่วงรัชกาลที่หนึ่งถึงที่สามนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะฮะรัชกาลที่สี่ที่ห้าที่หกนี่เป็นตอนกลางแล้วก็ในช่วงรัชกาลที่สี่ที่ห้านี่มีการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาประเทศแบบตอนตกมากขึ้นนะฮะ ในส่วนรัชกาลที่ที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบเป็นต้นมานี่เราถือว่าเป็นยุคใหม่นะครับมีการพัฒนา เจ็ดสิบกว่าปีในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยรัชกาลที่เก้านี่มีการ พัฒนาทางด้านการศึกษาพัฒนาทางด้านการเกษตรเกิดแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกิดทฤษฎีใหม่เกิดโครงการอะไรต่างๆมากมายเลยนะครับ อันนั้นตรงนี้ลูกศิษย์ก็ลองไปดูนะครับ point ที่สำคัญสำคัญของ จุดต่างๆว่าสมัยรัตนโกสินทร์มีการพัฒนาอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงในในสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้ามีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะครับคือรัชกาลที่สี่เนี่ยเปิดประเทศรัชกาลที่ห้านี่พัฒนาเตรียมความพร้อมส่วนรัชกาลที่เก้าเนี่ยมี บทบาทที่สำคัญมากที่สุดอันหนึ่งก็คือท่านครองราชย์ เจ็ดสิบ ปีนั้นการที่พระองค์ทรงมี พระราชกรณียกิจใน เจ็ดสิบ ปีเนี่ยทำให้การพัฒนาประเทศเนี่ยก้าวหน้าไปมากดังนั้นก็ ในเรื่องของลักษณะสังคมไทยเราจะเห็นได้ว่าสังคมไทยนี่ก็อยู่กันแบบ มีสถาบันหลักก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วก็ ความเป็นชาติไทยก็มีหลายเชื้อชาติมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ศาสนาเราก็มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็มีศาสนาอื่นๆที่ พระเจ้าอยู่หัวทรงให้การ อุปถัมภ์นะครับ ส่วนพระมหากษัตริย์นั้นก็มีบทบาทเป็นศูนย์รวมของจิตใจของคนไทยแล้วก็ถือว่าเป็นผู้ที่รักษาหรือสร้างอาณาจักรหรือประเทศนี้ให้กับพวกเราได้มีที่อยู่อาศัยมาจนถึงปัจจุบัน